ตัดต่อยพ่อแน่ซั่นดอก
เดี๋ยวนะ เวลามันหมานมันก็หมานจังซี่แหล้วหากินหมานครับพี่น้องนี่หากินหมาน
ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเวลามันมันสิไปเป็นเรื่องเป็นราวเด้แม่นบ่ล่ะ
อีกเครื่องในมัน นี่นี่โตมันแล้วครับผมนี่ โอ้คือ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  เอาผู้หากินหมานกับหมานจังซี่ละ นี่ครับผมพ่อแม่พี่น้องเครื่อง เครื่องผัด นี่ครับผม
โอ้บ่ได้เด็ด
โอ้พริกพริกโดดครับผมพริกโดด ย่างจังเลย มะเขือใบมะระครับผม โอ้ลงแล้วเลยครับลงแล้วลงแล้ว ลงหม้อแล้ว โอ้ มีหลานร้องเพลงให้ฟังครับผม cover ครับผม cover สิติดลิขสิทธิ์บ่น้อนี่ คือสิบ่ดอกเนาะนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สวัสดีครับก่อน โอ้นักร้องครับนักร้องนักร้อง
ได้หลาย น่าจะสื่อแบบนี้ล่ะเจ็ดแปดร้อยเนาะพี่ ไม่ได้แพงนะเดี๋ยวนี้
เนาะครับพ่อแม่พี่น้องเชฟเพิ่นใส่อันผักไปแล้ว โอ้ คือหอมใหญ่
โอ้ก็หอมแล้วเนาะ สุดยอดแล้วเนี่ย ต้องเชฟเหลี่ยมเชฟเฉินมาเจอกันมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ความอร่อยไม่ต้องพูด
มันไปใส่บ่วงจังได๋บ่จะหมันได้จังวะ
สองตัวบักไงเนาะ รอผักมันยุบกัน
โอ้
กินได้เห็นตัวพี่น้องเอ้ย
อายะเลยบัด
น้ำพ่อจุ
ขัวขัวครับขัวหนูขัวหนูน้ำอุจุ
ว่าได้แกงนะครับเดี๋ยวก็มาเบิ่งกันตอนจบเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะนี่ครับเชฟเชฟคนเก่าครับผม เชฟเฉินครับผม ป้าดน้ำโมโหเลยพี่น้อง บักคักเลย ยังจังเลยยังจังเลย เดี๋ยวสิคนเดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเออ เดี๋ยวให้น้ำ ลดน้ำลดลงอีกหน่อยก่อนครับผม เพราะว่าขี้คร้านสูบ โอ้
จำไม่ได้แล้ว
ยังจังพี่น้องเอ้ย
นั่งนานแล้วอ่ะ
โอ้คนกินยังจางอยู่ไหน
หัวหน้าเชฟเพิ่น แสดงว่า ขาดน้ำปลาจางแนวนี่ หรือขาดปลาแดกบ่ ใส่ปลาแดกจักหน่อยคือบ่ บ่คือดอก โอ้ยครับพ่อพี่น้อง
ที่ บ่พ่อกับใส่ลง
ถ้าเหลือหยังก็เติมเอาครับผม แนวสิขาดบ่ได้คืออัน ผงนัวครับผมผงนัวห้ามขาดเด็ดขาด อาหารว่างพี่น้องตอนนี้อาหารว่างอยู่ แวบบาดนี้มาแล้วอาหาร อันนี้อาหารไทย
ที่เรียบร้อย
วันนี้อาหารลาว
น่ากินเลยนะ
นี่พี่น้องโอ้ยอายหวนๆเลย คัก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  ที่จะได้สีสดนี่เบิ่งนี่โอ้
ว่าก็หายเบิดมา
โอ้ เอาพี่น้องมาพ่อแม่พี่น้องมากินแล้วกัน
ก็ยืนกินก็ได้ไม่เหรอ
เอาลองเบิ่งอาจารย์นักดนตรี
นี่ไงบอกทางไปนั่งไม่ต้องนั่งยกมา
โอ้ สวดยังตอนมะเขือสวดตอนหนูนั่น
เหลือต้นอะไรนี่ละ
โอ้ บ่เล่นหรือว่าอีหลีเนี่ยบ่แม่นตัวกันบ่
ครับ
มาครับมาพ่อแม่พี่น้องมา
เดี๋ยวจ้ะ
อ้าวพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ จบไปแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เห็นหน้าเด้เราที่ไปห้าเฮาเด้เราที่พยายามเฮาเด้
อิ่มแล้วครับผมอิ่มแล้วเหลือส่ำนี้ล่ะทั้งหมดนั่น
อืมเราที่ไปห้าเฮาอยู่บ้านเฮาไป
ครับผมขอบคุณครับที่ชมคลิปครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม
ว่าใจว่าบ้านเฮา
ครับสวัสดีครับ